อ่ะพามาดูเวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมสีดำที่มาทำสตาร์ทมือแล้วกัน ตอนนี้ส่งอันนี้พร้อมส่งงานนะครับนี่นัดทำนะ ก็สุดท้ายเนี่ยจบตรงที่ว่าไดสตาร์ท ที่มากับเครื่องเนี่ยใช้ไม่ได้นะก็เลยเปลี่ยนไดตัวใหม่ให้เป็นไดสตาร์ทของแท้เลย มาดูเนี่ยเครื่องเดิมนะเครื่องเดิมก็ยังอยู่ดีปกติดีนะอันนี้เครื่องของลูกค้านะครับที่พามานี่เราทำการ รื้อสับของให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงดูแล้วกันนะครับ นี่นะ นี่นิ่มๆเลย มาดูปุ่มสตาร์ทครับ อันนี้ผมใส่เป็นปุ่มสตาร์ทของตัวใหม่นะเป็น LED ตัวใหม่เพราะว่าต้องการให้มันสตาร์ทแบบนิ่มๆหน่อยมาฟังเสียงสตาร์ทตอนเครื่องติดนะ นี่หวานๆนะไดสตาร์ทแท้นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนระบบไฟก็จับปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะ นี่นะไฟหน้าไฟเลี้ยว ทุกอย่างนะนี่ทำงานได้ปกตินะครับนี่ นะนี่นะไฟเบรกนะฮะ ทุกอย่างทำงานปกติ นะครับไฟลงไฟเลี้ยวแตร นะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเสียงมันนิ่มจริงหรือเปล่าระบบเครื่องเราก็ปรับจูนให้นิดหน่อยนะ นี่หวานๆนะเหมือนเสียงค่อนข้างจะได้ feeling แบบ เดิมๆมาแบบ ติดศูนย์มามีสตาร์ทมือมาให้อยู่แล้วเลยคันนี้ผมจบตรงที่ค่าแรง 1,000 บาทนะครับแล้วก็มีค่าไดสตาร์ทแท้ไปลูกหนึ่งประมาณ800กว่าบาทจบตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องก็ถือว่าดีขึ้นนะ ก็ ตัวเครื่องก็ปกติดีนะเราไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรประมาณนี้นะคันนี้ก็หมดไปประมาณค่าแรง 1,000 บาทนะครับเพราะว่าเครื่องเราก็ต้องรื้อมาทั้งสองส่วนเลย ก็จบไปฮะส่งงานเวฟ125ใครที่มีโปรเจกต์รถจะทำเป็นสไตล์ไหนมีรถจะมาสับของนู่นนี่นั่นอะไรยังไงมาปรึกษากันได้นะไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาเรารับหมดทุกอย่างเลยโอเคนะครับผมช่างแฟลตยะลายังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันแล้วก็เร็วๆนี้เราไปเจอกันที่ สาขา1ตลาดเก่านะฮะผมก็จะไปจัดโปรโมชั่นดีๆเดือนบวชหรือเดือนอายอด้วยโอเคนะครับช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ